ทางการเมืองเมื่อก่อนมันเป็นการเมืองเป็นระบบระบบเขาเรียกว่าระบบ ระบบอุปถัมภ์นะ
ครับ
พรรคการเมืองมีค่าใช้จ่ายนักการเมืองมีค่าใช้จ่ายคนเป็นสสก็มีค่าใช้จ่ายในในการแล้วในระหว่างเป็นสสแล้วก็มีก่อนจะเป็นก็มีก่อนจะเป็นสสนี่ก็ต้องไปไปหาเสียงใช่ไหมซึ่งอาจใช้จ่ายเงินในการหาเสียง นะก็ ก็ไม่รู้ว่าถ้าหาเสียงเมื่อก่อนสมัยก่อนสมัยหลวงพ่อปีปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบหกเนี่ย หลวงพ่อได้เงินพรรคหนึ่งแสนบาทจำได้หนึ่งแสนแค่นั้น
ครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนหาเสียงด้วยนโยบายของอาจารย์คึกฤทธิ์หลวงพ่อเป็นสสพรรคกิจสังคมนะ
ครับใช่ครับ
ก็ใช้หาเสียงโดยนโยบายของอาจารย์คึกฤทธิ์เงินผันประกันราคาพืชผลจัดตั้งสภาคนจนสภาตำบลรักษาคนจนถ้าคนจนรักษาฟรี นะพวกนี้ก็หาเสียงมาตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีแล้วก็ประสบความสำเร็จมาพอมามาระดับหนึ่งสองพันร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยรู้เลย นะ เขากลุ่มทุนทางการเมืองอยู่ในพรรคเนี่ยนะหลายพรรคทุกพรรคมันจะมีกลุ่มทุนมี support ทางการเมือง พรรคการเมืองก็มีค่าใช้จ่ายคือคือเวลายุบสภาเลือกตั้งเนี่ยก็พรรคการเมืองเขาก็ต้องมีอะไร มีเงินทุนสำหรับส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ใช่ครับ
เขาก็จะมีเกณฑ์นะว่าเออผู้สมัครขนาดนี้ได้เท่าไหร่ผู้สมัครขนาดกลางระดับกลางได้เท่าไหร่ระดับสูงได้เท่าไหร่ตัวเต็งตัวตัวกลางกลางตัว เขาจะมีแล้วแรกปีสองสองห้าสองเก้าเนี่ยมันจะมีสองล้านห้า
สองล้านห้านี่เกรดเอ
เกรดเอ
เกรดเอ
ใช่สองล้านห้าสองเก้านะ นะแล้วก็ ล้านห้า ล้านหนึ่งก็ล้านห้าเกรดกลางกลางก็ล้านหนึ่งเอ้ยเกรดกลางก็สองล้านล้านห้า นะ สองล้านห้าในเกรดเอ
ครับ
ปีสองเก้าปีสามหนึ่งนี่สามห้าเจ็ด
อืม
นะ
สามล้านเจ็ดล้านห้าล้าน
สามล้านห้าล้านเจ็ดล้าน
ครับ
สามห้าเจ็ด
ครับ
ใช่ไหมคือมันจะเป็นเป็นเลทนะถ้าถ้า ถ้าเป็นนักข่าวการเมืองนี่จะ
จะจำได้
จะรู้ว่าเมื่อปีสามหนึ่งนี่ตอนสมัยนายชาติเป็นนายกนะแต่ว่าตอนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยกลุ่มทุนทางการเมืองก็ไปหาเงินมาเพื่อที่จะส่งผู้สมัครแล้วส่งผู้สมัครเนี่ยมันจะมีมีตลาดเหมือนกับตลาดนักการเมืองตลาดนัดเนี่ยว่ามันจะเล่ไปเล่มาพรรคไหนให้เท่าไหร่พรรคนี้ให้เท่าไหร่พรรคนี้มันก็ขึ้นราคากันมีสามล้านมีห้าล้านมีเจ็ดล้านใช่ไหมแต่หลวงพ่อไม่ได้เล่นะหลวงพ่อเป็นนักการเมืองของกิจสังคมมานะเป็นสังคมมาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้โหไปพรรคไหนให้เยอะเลยไม่ไม่ไม่ก็อยู่กิจสังคมมาฮะก็รุ่นเดียวกันก็มีท่านสุวิทย์คุณจิตติท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านสุริยะอยู่รุ่งเรืองกิจเนี่ยรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลย
เออจนจนเมื่อท่านมนตรีเสียชีวิตเนี่ยท่านท่านมนตรีเสียชีวิตก็ปีสี่สอง ใช่ไหมปีสี่สี่เลือกตั้งเนี่ยท่านสมศักดิ์ท่านสุริยะท่านสุวิทย์นี่ท่านก็ไป ไปไทยรักไทยไปไปท่านทักษิณก็เรือหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเองเขาก็มาชวนเยอะนะชวนหลายครั้งนะแต่ไม่ไปคือมาติดคดีนี่แหละ ติดคดีต้องการตั้งใจเลยว่าต้องการจะพิสูจน์ตัวเอง เพราะว่ามันมันไปไม่ได้หรอกถ้าถ้านักการเมือง ถูกเอาสีมาป้ายหน้าถูกชนะก็ปักหลัง มันเล่นการเมืองต่อไม่ได้มันต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน ถ้าพิสูจน์ได้ก็เล่นถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็เลิกอันนี้เล่นกับเลิกนี่ตัดสินใจมานานแล้วพูดให้ฟังใช่ไหม ตัดสินใจมานานแล้วไม่ต้องมาถักมาถามอีกคราวนี้ค่าใช้จ่ายทางเมืองมันขึ้นเรื่อยนะ
อืม
ปีสามห้าทับหนึ่งเนี่ยมันมันไม่ใช่สามสามห้าเจ็ดอีกนะ
ครับ
ห้าสิบสิบห้า
โอ้
ปีสามห้าทับสองใช่ไหมมัน เป็นสิบสิบห้ายี่สิบ
อืม
ปีสี่สี่ท่านทักษิณใช้เท่าไหร่ใช้อย่างต่ำคนละยี่สิบ
ยี่สิบเป็นสูงสุด
ยี่สิบ อย่างต่ำอย่างต่ำยี่สิบปีสี่สี่
อืม แต่ว่าเงินเงินการเมือง
อันนี้คือว่าเงินความจำเป็นของเงินการเมืองคุณถามว่านักการเมืองโกงเขาใช้วิธีอะไรนี่หลวงพ่อไม่รู้ชัดแต่หลวงพ่อคิดว่าเขารู้ว่าเขามีค่าใช้จ่ายทางการเมือง พรรคการเมืองนอกจากหาเงินมาใช้จ่ายในในช่วงที่มีการเลือกตั้งแล้วพรรคการเมืองยังต้องมาหาเงิน support ใช้จ่ายในช่วงที่เขาเป็นสสต้องออกไปเยี่ยมประชาชนใช่ไหม แต่ก่อนก็เงินเดือนเดือนละแสนเดือนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ นักสสนี่ฝ่ายค้านแต่รัฐบาลก็มีเงินเดือนละแสนนะ นอกจากเงินเดือนที่ได้จากจากจากสภาแล้วยังเงินเดือนของพรรคเนี่ย สมัยนั้นได้ได้หมดทุกคน อันนี้กลุ่มทุนทางการเมืองแต่ละพรรคเขาก็มี
อืม
เขาก็ต้องมี นะเพราะว่า สมัยเรื่องแรกทีเดียวสมัยอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยเขาอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เอาเอาเอา นักธุรกิจมาเป็นนักการเมือง
ครับใช่
เอาเอาอาจารย์อาจารย์ อะไรนะ
บุญชู
เรืองเสถียร
ใช่
พงศ์สรศิลป์สุรัตน์โอสานุเคราะห์อย่างนี้เขาก็เอาทุนมาแทนที่จะเอากลุ่มทุนไปเอาเงินเข้ามาเป็นกลุ่มทุนก็เอากลุ่มทุนมาเป็นรัฐมนตรีเลยใช่ไหมแต่คือทำอย่างนั้นสมัย
เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือนักธุรกิจลงมาเล่นเองแล้ว
นักธุรกิจลงมาเล่นเองพอถึงถึงถึงยุคทักษิณใช่ไหมทักษิณเนี่ยมาถึงยุคยุคชวลิตมาถึงยุคชาติชายมาถึงยุคบรรหารมาถึงยุคชวลิตทักษิณก็ support ท่านทักษิณก็ support ทางการเมืองเป็นคนให้ เวลาเขาชนะเลือกตั้งเวลาเขาตั้งรัฐมนตรีทักษิณก็ส่งลูกน้องเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมเอายกอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นพรรคความหวังใหม่ ท่านท่านชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรีปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าใช่ไหม เขาก็ท่านท่านทักษิณก็ส่งลูกน้องมาเป็นรัฐมนตรีทั้งหลายคนรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีคมนาคมนี่ลูกน้องทักษิณทั้งนั้น ใช่ไหมอันนี้ส่งไปเป็นแสดงว่าไงแสดงว่าอะไร เอาแสดงว่า คือเอาทุนไปให้ในช่วงเลือกตั้ง ใช่ไหมถูกไหมช่วงเสร็จแล้วก็เอารัฐมนตรีเอาลูกน้องไปเป็นรัฐมนตรีไปทำโครงการเองเขาโกงกันเอง เขาโกงแบบไหนไม่รู้อันนี้ไม่รู้หมายว่า คือลงทุนเอาเงินให้พรรคการเมืองไปหาเสียง เสร็จแล้วพอเขาชนะเลือกตั้งได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้จัดตั้งรัฐบาลก็เอาคนของตัวเองไปนั่งกระทรวงคมนาคม
อืม
ใช่ไหมที่ อาจารย์วันนอร์ไง
อืม
ก็นั่งนั่งคมนาคม อะไรนั่งกระทรวงศึกษา คุณอะไร ที่เป็น ผู้พันมะปรางพ่อผู้พันมะปรางชื่ออะไร
สุภวิทย์
สุภวิทย์ก็ไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาไงแกก็มั่นใจว่าแกจะได้คมนาคมอันนี้ก็ ตอนท่านทรงฤทธิ์นี่แสดงว่าท่านเอากลุ่มเอาทุนมาจากหลายกลุ่ม
อืม
เอาทุนทุนมาหาเสียงเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อบอกห้าเจ็ดสิบห้า ห้าเจ็ดสิบห้าห้าสิบสิบห้า สิบห้ายี่สิบยี่ห้าท่านทักษิณตอนปีสี่สี่นี่ยี่สิบขึ้น
อืม
โอ้โหติดตัวสวยๆแบบหลวงพ่อเลยนะลงแล้วได้แน่โอ้โหต้องได้สี่สิบ